เนี่ย ถ้าได้เห็นพลังเราวันนี้นะครับ ก็คงจะเพิ่มยาหอม5เจดี นะครับ เพิ่มยาพาราเพราะว่านอนไม่หลับนะครับ ขณะนี้นะครับก็มี เครื่องร่อนนะครับเครื่องร่อน ที่ทักทาย พี่น้อง
นิวสกายนิวสกาย
นะครับ ของนิวสกายนะครับนะก็มากันมากมายนะครับนะจาก ภาพที่เรามองเห็นนะครับเวทีก็ใหญ่วันนี้แกนนำก็จะมามากมายนะครับ นะในการที่จะมาให้กำลังใจครับ มาให้ความรู้ เพื่อถ้าเกิดรัฐประหารเนี่ย เราจะทำยังไงครับ ทางสภาตอนนี้ก็ ผ่านแล้วครับ ผ่านวาระ ในรับหลักการไปแล้วในการแก้291ถือว่าเป็น นิมิตหมายนะครับที่เราจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ผลักดันกระตุ้น รัฐบาลที่กล้าทำวันนี้เพราะอะไรครับเพราะมีคนเสื้อแดงครับ ถ้าไม่มีพี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ย รัฐบาลไม่กล้าทำอะไรเลยครับ พวกกลุ่มหลากสีนะครับ ออกมาทีก็ข้าว100 กล่อง นะครับ แจกไม่หมดครับแจกคนละ2 กล่องยังไม่หมดเลยไอ้หมอตุลนะครับนะนี่คือสิ่งที่เรา ได้นะครับกับการที่เราต่อสู้ กันมาตั้งแต่ปี 2549 ครับถือว่าเป็น ทะลุทะลวง หูตาสว่างของคนเสื้อแดงครับที่เราได้ ต่อสู้นะครับที่มีอะไรที่จะ แสดงความคิดเห็นไหมคุณพี่ครับเชิญครับ เอาคุณพี่ครับวันนี้มา
เอาสัก หน่อยเอาสักหน่อย
ครับ มั่นใจไหมครับว่าเราจะ ต่อสู้กับพวกเผด็จการได้ครับ
พูดกับเมืองก็ได้กัน
ครับ
อันนี้ขออู้กับเมืองนะเจ้าเพราะว่าเป็นคนทางลำปางทางเหนือเฮานะฮะวันนี้ลำปางเนี่ยมาตึงมดกันนี่ตีหู้นะเจ้า
ครับ ครับ
ก็ประมาณ14กันรถแล้วก็รถตู้แหม เป็น10กันนะเจ้าแล้วก็มีรถส่วนตัวแหม ร่วม 2,000 คนนะเจ้า
โอ้ครับ
มาตั้งแต่5 โมง 5 โมงแม่แรงตัว
เอามาเลย
นะเจ้าเพิ่งมาถึงแต่เจ้านี่เองนะเจ้าเพราะว่าแวะรับคนนั้นคนนี้นะเจ้า มาก็ชื่นใจมาถึงก็ชื่นใจที่ได้พบบรรยากาศพี่น้องเสื้อแดงเฮาเนาะเจ้าและคิดว่าการต่อสู้ของพี่น้องเสื้อแดงนั่นน่ะ
ครับ ครับ
คงจะไม่มีวันที่จะหมดไปนะเจ้าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเจ้าเจ้า
ครับ ถ้าหากเผด็จการไม่สำนึกนะครับ เราก็ยังจะยืนหยัด ต่อสู้ต่อไป เพราะว่าเราไม่ยอมที่จะ คืนสังคมเลวๆอย่างนี้ให้ลูกให้หลานเรา เราต่อสู้เพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับลูกหลานของเรา นี่แหละครับเป็นพลังครับที่จะเป็นที่ยืนหยัดยืนยันว่าพี่น้องที่ชมทางบ้านนะครับจะได้รู้ว่านี่ขนาดมาจาก ทางลำปางครับ มาลำบากยาก เข็ญขนาดไหนนะครับ แต่ก็ด้วย อุดมการณ์ ด้วยความเสียสละนะครับในการที่ เราต้องการให้ประเทศของเราเนี่ย เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงสักวัน วันนี้ โอกาสนี้กำลังจะเดินมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่าการ ทำรัฐประหารเนี่ย ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายๆครับ เพราะว่าที่ผ่านมาที่มันทำได้ 20 กว่าครั้งสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็เพราะว่าไม่มีคนเสื้อแดง แต่วันนี้เป็นหลักประกันยืนยันแล้วว่าประเทศของเรา จะไม่เกิด การรัฐประหารต่อไปผมแดงสามวาครับรายงานจาก โบนันซ่าเขาใหญ่ ขอบคุณมากครับ